เทเรซ่า ที่แท้เจ้าปลอมตัวเป็นข้านี่เอง เล่นอะไรพิเรนทร์แบบนี้ แต่ถึงอย่างไรเจ้าก็หนีไม่พ้นเงื้อมือข้าอยู่ดี ท ท่านจูกัดเหลียน ทำไมถึงเป็นเธอ บอกได้เลยว่านั่นเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ฉันเพิ่งเจอเธอเมื่อเร็วๆนี้เอง ความทรงจำเกี่ยวกับเธอประดังเข้ามาในหัว และฝังกลบการคาดเดาของฉันก่อนหน้านี้เกี่ยวกับตัวจริงของฝ่าบาท และการทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจด้วย ท่านจูกัดเหลียน ครั้งนี้ในใจฉันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นหลงเหลืออยู่แล้ว ฉันแค่ต้องการกลับไปยังโลกของฉัน และจะไม่เกิดความผิดพลาดขึ้นอีกแน่ แต่โชคร้ายที่ฉันไม่ได้ถูกส่งกลับไป ถ้าค่ายกลของท่านจูกัดเหลียนไม่มีข้อผิดพลาดจริงๆแล้วก็ งั้นนี่ก็คงเป็นความสามารถเฉพาะตัวของฉัน บังอาจ กล้าพูดจาสามหาวแบบนี้กับเจ้านักปราชญ์เชียวหรือ หลังจากยืนยันแล้ว เจ้าแห่งนักปราชญ์ที่อยู่เบื้องหน้าคือท่านจูกัดเหลียน ฉันรู้สึกผ่อนคลายลงมาก และไม่กลัวการขู่ของทหารองครักษ์อีกต่อไป ก่อนที่ฉันจะไปจากเอมเบอย่านั้น เทเรซ่าคือเจ้าแห่งปราชญ์ จำได้ว่าท่านจูกัดเหลียนสละราชสมบัติแล้ว และไม่ต้องการชื่อเสียงลาภยศ แต่แค่อยากละทางโลก ดังนั้นฉันจึงคิดว่าต้องเกิดความเข้าใจผิดขึ้นระหว่างในระหว่างนี้แน่ สมกับเป็นกัปตัน เวลาแบบนี้คงสงบสุขได้อยู่ ช่างเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ แต่เรื่องที่ข้าเป็นเจ้าแห่งปราชญ์นั้น เป็นเรื่องที่จริงแท้แน่นอน แม้ปากจะบอกว่าน่าสนใจ แต่แววตาของจูกัดเหลียนกลับมองมาที่ฉันอย่างเย็นชา ดวงตาคู่นั้นเหมือนหลุมดำที่กลืนกินแสงสว่างทั้งหมด สิ่งที่ฉันกลัวไม่ใช่สีหน้าที่เย็นชา แต่เป็นการที่สีหน้าแบบนั้นปรากฏอยู่บนใบหน้าที่ฉันรู้จัก ในเวลาแค่ช่วงสั้นๆ ท่านจูกัดเหลียนดูเปลี่ยนไปราวกับคนละคน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าการยุติความขัดแย้งของทั้งสามอาณาจักร และรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง เป็นเรื่องจริงแล้วก็แสดงว่าทั้งซิกเซลและจอมันกัน เรื่องแบบนี้สามารถทำสำเร็จได้ในช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้เหรอ จูกัดเหลียง ฝ่าบาท กัปตันก็เคยเป็นแขกของเอมเบอย่า ไม่ได้มีความแค้นกับทั้งตัวท่านและหม่อมฉัน อย่าทำร้ายเขาเลย ได้ ข้ารับปากเจ้า แต่มีข้อแลกเปลี่ยน เปลี่ยนชุดให้ท่าน เทเรซ่าซะ เทเรซ่าหน้าซีดขึ้นมาในทันใด บรรดาสาวใช้เรียงรายแถว เฮ้ย เดินเรียงแถวกันเข้ามา พวกเธอถือเสื้อผ้าสวยๆมาด้วย มันเป็นชุดสำหรับการแสดงของเทเรซ่า เธอเคยสวมชุดนี้ขึ้นไปเปล่งประกายบนเวที แต่ตอนนี้เธอกลับพยายามดิ้นรนอยู่ท่ามกลางกลุ่มสาวใช้ที่บังคับให้เธอสวมชุดโปรดของเธอ ท่านจูกัดเหลียง เธอคิดจะให้เทเรซ่าทำอะไร ข้าไม่ต้องการให้เธอทำอะไรทั้งนั้น ข้าแค่ต้องการให้เธอทำตัวเป็นเหมือนนกน้อยที่ถูกตัดปีกและคอยร้องรำทำเพลงอยู่ในหอวังแห่งนี้ ทั้งกลางวันและกลางคืน ฉันยอมร้องเพลงให้ลิต้าและคนอื่นฟัง แต่ไม่ร้องให้เธอฟังหรอก เทเรซ่า ถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วก็เมื่อก่อนผู้คนในเอมเบย่าเรียกเจ้าว่าสาวน้อยเวทมนต์เทลิลิ วันนี้เป็นวันฮานาบาตะ ในเมื่อเจ้าได้รับฉายาว่าสาวน้อยเวทมนต์ เจ้าควรร้องสักเพลง เพื่อเป็นการโหมโรงเทศกาลแห่งความรักนะ ไม่ว่าเจ้าจะปฏิเสธอีกกี่ครั้ง และหนีไปจากข้าอีกกี่ครั้ง ข้าก็จะตามหาเจ้าจนเจอ เหมือนกับครั้งนี้ ดูเหมือนเทเรซ่าจะเลิกขัดขืน และยืนหมดอาลัยตายอยาก เจ้าแห่งป่าเทเรซ่า ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นยอดคน ตอนนี้กลายเป็นเหมือนคนที่ไร้วิญญาณ เกิดอะไรขึ้นในเอมเบย่ากันแน่ ดูเหมือนกัปตันจะมีคำถามมากมาย แต่ว่าข้ายังไม่อาจตอบเจ้าได้ ตอนนี้มีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ขึ้นมาอยู่ข้างๆข้า แล้วดูให้ดี ชมการแสดงนี้ไปพร้อมกับข้า และบางทีคำถามของเจ้าอาจได้รับคำตอบ ทหารองครักษ์ปล่อยมือ และจ่อฉันด้วยหอกเพื่อให้ฉันเดินขึ้นบันได ปล่อยฉันนะ ฉันหันไปตามเสียงและเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของคนสองคน ถึงแม้ชุดที่สวมจะเปลี่ยนไป แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสองคนนั้นคือใคร ก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดแห่งจอมันกัน และเจ้าแห่งผู้กล้าแห่งซิกเซล คุกเข่าลง ไม่ เจ้าคนไร้มารยาท ช่างเถอะ ไม่อยากคุกเข่าก็เรื่องของเธอ ที่เจ้าแห่งโจรสลัดไม่ยอมคุกเข่าอาจเป็นเพราะในตัวยังมีทองที่ปล้นมาซ่อนอยู่ก็ได้ แล้วเจ้าแห่งผู้กล้าล่ะ ฮึม เกือบสามเดือนแล้ว ที่ฉันไม่มีแม้กระทั่งอาณาจักรของตัวเอง อย่าเรียกฉันด้วยชื่อนี้ให้ขายหน้าเลย เจ้าแห่งปราชญ์ ทำไมเจ้าแห่งโจรสลัดและเจ้าแห่งผู้กล้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ดูเหมือนจะเคยเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง ระหว่างพวกเธอและจูกัดเหลียน ดูท่าทางสามอาณาจักรจะไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว ตอนที่เจอพวกเจ้าทั้งสองคนคราวก่อน ยังอยู่ซากปรักหักพังอยู่เลย ไม่นึกว่าวันนี้จะได้เจอกันอีกครั้งในสภาพนี้ ตอนนี้พวกเจ้าสองคนคงสำนึกแล้วสินะ ว่าถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรก น่าจะให้คำตอบข้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เจ้าแห่งปราชญ์ เธอคงไม่พาตัวเรามาเพื่อบอกเรื่องแค่นี้หรอกนะ หยุดเพ้อเจ้อสักที จะฆ่าจะแกล้งก็เชิญ งั้นข้าจะช่วยส่งเคราะห์ให้ตามที่เจ้าขอ เอาของสองสิ่งนั้นออกมาสิ ของสองสิ่งนี้เป็นสมบัติล้ำค่าจากคลังอาวุธของอาณาจักร ข้าจะให้พวกเจ้าทั้งสองคนยืมใช้ พวกทหารองครักษ์แบกของขนาดใหญ่สองชิ้นออกมา ซูกัดเหลียงหยิบดาบออกมาจากกล่อง นี่คือกระบี่ดาวตก ตำนานเล่าขานว่าขณะใช้งานมีเปลวไฟออกมา และเผาผลาญวิญญาณของศัตรูจนไหม้เป็นจุณ ดังนั้นจึงสามารถตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จูกัดเหลียนเหลียวหมุนตัวและดึงผ้าคลุมของอีกชิ้นออกมา เผยให้เห็นชุดเกราะที่ดูหนา ส่วนนี่คือชุดเกราะเงาจันทร์ ว่ากันว่ามีวิญญาณแห่งเอมเบย่าสถิตอยู่ มันกลืนกินแสงสว่างทั้งหมด ดังนั้นจึงสามารถป้องกันได้ทุกอย่าง เจ้าแห่งปราชญ์ นี่เธอต้องการให้พวกเรา เรามาเดิมพันกัน ข้าอยากรู้ว่ากระบี่ที่คมที่สุดปะทะกับเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร พวกเจ้าคงรู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ท่านจูกัดเหลียน นี่ นี่มันเป็นการเอาชีวิตคนมาเดิมพันชัดๆ ฮ่าฮ่า ทุกอย่างบนโลกสามารถใช้เป็นเดิมพันได้ทั้งนั้น แค่ชีวิตของคนสองคนทำไมจะเอามาเป็นเดิมพันไม่ได้ หืม เจอกับโหได้เล่นเป็นฮิมิโกะด้วย แล้วเราต้องมาเจอฟูหัว ผม
久々の戦場よ。
ผมหวังว่ามันจะไม่ใช่ฉากที่มันปวดตับอะไรนะ ลองคิดดูว่าหอกที่แหลมคมเมื่ออยู่กับ อะไรวะ อ่านไม่ทัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าแห่งผู้กล้าข้านับถือท่าน ดังนั้นข้าจะขอลุยเต็มที่ เจ้าแห่งโจรสลัด ถ้าหากพวกเราใช้วิธีดังนี้ สาม สอง หนึ่ง เปิด
了解。
หืม หืม ถือโอกาสลงมือก่อนแต่เจ้าแห่งผู้กล้าได้รับชัยชนะ
熱炎粉塵。
ใครที่อ่านไอ้ตรงที่เทลิมันพูดทันนะก็อ่านอ่านเลยนะครับ ผม ผมอาจจะต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะครับ
抜刀せよ、烈火。
หืม
熱炎粉塵。
ตึงมือจัง
抜刀せよ、烈火。熱炎粉塵。
เจ้าแห่งโจรสลัดจำสัญญาของเราได้ไหม จูกัดเหลียง ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้
その程度で私を止められるとでも。
ไม่
そう
ไม่นะ
かだ。
อาจจะมีบางอย่างบางครั้งโชคชะตาช่างไม่ยุติธรรม
ウォーミング。
พวกเจ้ามาตายด้วยกันเถอะ ดาร์กซะไม่มี พอฉันดึงสติกลับมาได้ ร่องรอยที่เหลือจากการต่อสู้เมื่อกี้ถูกเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว จนสุดท้ายฉันถึงได้รู้ว่าท่านจูกัดเหลียนไม่ได้คิดที่จะไว้ชีวิตแม้แต่คนเดียวตั้งแต่แรกแล้ว แผ่นหลังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ และเสียงกรีดร้องของเทเรซ่ายังคงหลงเหลืออยู่ในหู เทเรซ่า เทเรซ่า ไม่เป็นไรใช่ไหม เทเรซ่าแค่ตกใจกลัวนิดหน่อย ฉันก็เลยให้ทหารองครักษ์พาตัวเธอไปพักผ่อน จูกัด <coughs> ฉันอยากจะถามว่า ฉันอยากจะถามจูกัดเหลียงว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ แต่กลับพูดไม่ออกจึงทำได้แค่กระแอมเพื่อปกปิด จูกัดเหลียงค่อยๆเดินกลับเข้ามาจวนที่พัก เธอรับผ้าเช็ดหน้าจากสาวใช้ด้วยสีหน้าเรียบเฉย และเช็ดเลือดที่อยู่บนใบหน้า จากนั้นก็เอนตัวพิงที่บัลลังก์ ฟู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เธอดูท่าทางเหมือนโล่งใจ เธอโบกมือส่งสัญญาณ สาวใช้ที่อยู่ข้างๆนำจอกเหล้ามาสองใบแล้วรินเหล้าให้ ให้อ่านอ่านติดอะ ลองดื่มดูสิกัปตัน แม้จะไม่ใช่เหล้าชั้นดี แต่ก็เป็นเหล้าที่มีชื่อชื่อเสียงของเอมเบอย่า เพราะรสชาติที่นุ่มนวลของมัน กัปตัน ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ ฉันเปิดปากกี่ครั้งแต่ก็ยังรู้สึกคอแห้ง และเหมือนพูดอะไรไม่ออก ดูเหมือนจะทำให้กัปตันตกใจกลัวนิดหน่อยซะแล้ว ฉันจะดื่มสักแก้วก่อนแล้วกัน เอ๋ จูกัดเหลียงเพิ่งดื่มไปได้คำเดียว หน้าก็เปลี่ยนสีและเขวี้ยงจอกเหล้ากับพื้นจนแตกกระจาย แก้วเหล้าที่อยู่ตรงหน้าฉันถูกจูกัดเหลียงปัดตกลงพื้น ใครใช้ให้เจ้าอุ่นเหล้า ข้าเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่า ไม่ชอบเหล้าแบบอุ่นๆ เสียของหมด ทหารเอาตัวนางไป สาวใช้ที่รินเหล้าเมื่อกี้คุกเข่าลงกับพื้น และก้มคำนับจนหัวติดกับพื้น จากนั้นทหารองครักษ์นายหนึ่ง ก็ลากตัวเธอออกไป สาวใช้อีกสองคนออกมาทำความสะอาด และจอกเหล้ากับขวดเหล้าใหม่มารินให้เธอ สีหน้าของสาวใช้พวกนี้เรียบเฉยราวกับคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้แล้ว อารมณ์เสียจริงๆ จูกัดเหลียงยังคงโมโหอยู่ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจึงทำได้แค่หยิบเหล้าขึ้นมาดื่ม ซึ่งช่วยทำให้รู้สึกชุ่มคอขึ้น นี่เป็นเหล้าชั้นดีแต่ ดูเหมือนคำพูดของกัปตันจะมีความในแฝงอยู่นะ ฉันทำได้แค่ก้มหน้าดื่มเหล้าอีกครั้ง หลังจากดื่มไปหลายแก้ว เหงื่อที่แผ่นหลังก็แห้งสนิท หัวสมอง หัวสมองที่หยุดชะงักไปนานก็เริ่มทำงานอีกครั้ง ฉันมองไปรอบๆอีกครั้ง จึงสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ว่าลิต้า ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ที่นี่ไหม จูกัดเหลียงซึ่งกำลังหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มหยุดชะงัก แต่กลับไม่ได้พูดอะไร เธอขึงแก้วเหล้าไปมาจากนั้นก็เทเหล้าให้ตัวเองจนเต็มแก้ว และมองออกออกไปยังท้องฟ้าไกล เจ้าเองก็สังเกตเห็นแล้วสินะ ฉันมองไปตามสายตาของเธอและเห็นเพียงดวงดาวที่ลิบหลี่ดวงหนึ่ง ท่านจูกัดเหลียงพูดขึ้นมาด้วยเสียงอันแผ่วเบา ลิต้า ตายแล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสวัสดีนะครับอยู่ผมนะครับ icemas นะครับวันนี้อ่ะก็เนื้อเรื่องนี้ครับอาจจะสั้นนิดหน่อยครับ ก็จะลงจะลงวันต่อวันนะครับ ก็เนื้อเรื่องหน้าน่าจะมัน เนื้อเรื่องหน้าน่าจะมันพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกอ่ะก็ทำเอาผมนิ่งนิ่งไปนิดนึงนะครับก็นี้เลยนะครับ ก็เออตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเสียงมันจะเบามากน้อยแค่ไหนนะก็เออพอดีแบบพอดีผมอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรเหตุเหตุการณ์ที่แบบใช้เสียงได้ไม่ค่อยเต็มที่นะว่าอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามพยายามอ่านอ่านให้ดีที่สุดอ่านแบบรู้สึกว่า part นี้แบบอ่านอ่านพลาดเยอะกว่า part ที่แล้วนะ <laughs> โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ part หน้าครับมามาเร็วๆนี้แน่นอนครับ มาวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ แต่ดูก่อนนะว่าผมจะทำทันไหม ถ้าไม่ทันจริงๆก็จะยกยอดไปอีกวันนะครับ โอเคนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในเนื้อเรื่องในบทในบทต่อไปนะครับ ในบทที่มีชื่อว่าหมากรุกกับวายนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มี outro นะครับ ก็ขี้เกียจทำนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามักง่ายนะ แค่รู้สึกว่าไม่อยากจะใส่แบบเพลง อี ดี เอ็ม หนาหูไปในท้ายคลิปนะครับ เออ แค่นั้นแหละ วอลเปเปอร์ผมหาได้อยู่ละ <laughs> บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่ครับผม